พี่น้องล่าสุด FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลุ้นไปตามๆกันกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์หลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวให้ผานเตรียมจัดสาวน้อยลงหัวหินจริงหรือไม่พ่อใหญ่คำผาน
ครับ บ้า
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ก็พยาผาคนโกสุริโยบ้านทามเมื่อวานนี่เบิดมือพี่น้องบ่ได้มาเว้ามาจาจักเทื่อ
เรียกว่าช่วงนี้งานขาวดำโอ้ยเลื่อนไปทางใดพยาผานพอตั้งแต่งานขาวดำเมื่อวานนี่กระทั่งนี่ล่ะเป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่แอดมินน้อยให้ความเคารพนับถือนี่ล่ะอยู่บ้านตรงกันข้ามนี่ล่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
อ่ะบาดที่นี่เกิดอะไรขึ้นมาเว้าจากับ FC แฟนคลับจักหน่อย พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เตรียมจัดสาวน้อยลงหัวหินบ้านคู่เอจริงหรือไม่เกิดอะไรขึ้นพยาผาน
ครับ
พ่อกานต์ชัยออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้องรู้สึกตื่นเต้นที่วัดกัสสปะหัวหินพี่น้อง ครูเอถามมารางวัลที่หนึ่งเจอกันเลยสาวน้อย หัวหินป้าธุสาธุอนุโมทนาสาธุนำแล้วก็มีการโพสต์รูปนี่หรอพยาผาน
สาธุ อืม
ลอตเตอรี่ชุด5ใบผุนเด้พยาผาน
โอ้
5ใบบ่แม่นธรรมดาจากล้านเอา
5 6 30แล้ว
30 ล้านพี่น้อง
อืม
มีตัวเลขเป็น2กลุ่มติพยาผาน
อืมสองชุด
2ชุด 190035 190035แล้วก็อีกชุดหนึ่ง046175 046175แม่นแนวใดระบาดที่นี่
อืม อืม อืม
ก็บ่รู้ว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่น
ได้มาแตาไสล่ะบัดนี้
ได้มาตาใสเป็นเลข มาจากไสว่าสันเถาะแต่ FC แฟนคลับหลายๆคนหลังจากเห็นโพสต์นี้ก็โอ้รอลุ้นเลยให้ผ่าน
อืม อืม
รอลุ้นเลยคือถ้ารางวัลที่หนึ่งมา จัดสาวน้อย ลงหัวหินบ้านคู่เอเลยว่าสันเถาะบ่แม่นไกลๆ700กว่ากิโลติเพผาน
ครับ อืม
ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้าวก็ขอให้พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์โชคหมานพยผานแม่นบ่ล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่
อืม ครับ
รอลุ้นตามกันแล้วบ่เท่านั้นเด้พยผาน
อืม
มื้อวานนี้มีบางช่วงบางตอนพ่อกานต์ชัยเพิ่นกะ จังใดล่ะ หมานๆเด้อครับว่าซั่นโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ พี่มานะถือกระเป๋าให้ น้องอุ๋งอิงบอก
ครับ
น้องมานะถือกระเป๋าให้น้องอุ๋งอิงบัดนี้น้องอุ๋งอิงว่าจังไดพยาผาน
อืม
เอามาเอามามันมีเงินอยู่ในหันจังซี่บ่
โอ้
ปกติแล้วในกระเป๋าน้องจะไม่มีอะไรแม่นบ่
เออ
แต่ว่ารอบนี้มีเพราะว่าพี่หมอนอิงเป็นคนใส่แบงค์พันไว้ในกระเป๋าของน้อง
อืม
ตัวเลขในแบงค์พันพยาผาน
อืม
ปกติแล้วจะเป็นแบงค์ร้อยแม่นบ่
ครับ
อ้าวเป็นเลขอิหยังพยาผาน
8 7 3
ค่ะ
5 4 9 2 9
87354929
โอ้โดนใจข้อยเลย
โดนใจแนวใด
ฮะ
ไปเข้าฝันเจ้าบ่คือจังใด
บ่
จังใดล่ะ
งวดสิมานี่ สองมา
โอ้ ช่วงนี้พยาพานบ่ค่อยเฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง อยากน้ำฝัน ฝันเอาฝันอยู่ฝันกินฝันอยู่ฝันกิน เอา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอามาเว้าจากับ FC แฟนคลับ ขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คน
ครับ
บอกถึงบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องมื้อวานนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าบรรยากาศภายในงานพยาผาน
ครับ
หลายๆคน โอ้ยเบิ่งไปกับน้ำตาไหลไปนำ FC แฟนคลับกับน้ำตาไหลไปพร้อมพี่น้องแม่นบ่ล่ะบ่ว่าสิเป็นบอสโจน้องอุ๋งอิง ทีมงานพระเอกวัดศิวดลหลายๆคนล่ะพี่น้อง ไปส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้ายว่าซั่นเถาะ เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็โอ้ยพยาผานบ่มีคำสิเว้า
โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
ค่ะ
ถือว่าได้เสีย ครูอันเป็นที่รัก
ค่ะ
ถึงกับปล่อยโฮพี่น้อง แล้วก็สิเห็นบรรยากาศพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่คนสนิทของครูเอ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ต่างคนต่างกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่ เดินทางไปหลาย โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พี่น้อง ก็คือไปเป็นคันรถเลย เอารถทัวร์ไปเป็นคันรถเลย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เดินทางกลับ
ทีมงานรถตู้
เรียบร้อยแล้วตั้งเมื่อวานนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คน
แล้วก็
ระยะทางบ่แม่นไกลๆแพ้ผานเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วคือจังมีฝนตกพร้อมจังซี่แหมพี่น้องหลายๆพื้นที่น้ำท่วมเด้อแพ้ผานช่วงนี้แม่นบ่ต้องติดตาม
ครับ
ระวังเจ้าของนำว่าซั่นเถาะ
ครับเอาเฮาบ่ได้สูญเสียเฉพาะ
เอา ค่ะ
ครูอันเป็นที่รักเท่านั้นพี่น้องเฮาเสียบุคลากร ที่ทรงคุณค่าของวงการหมอลำไปพร้อม นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ สิหา ผู้ใดมาแทนมัน ก็ยากอยู่เด้เพราะว่าครูเอนี่ถ้าสิเปรียบเทียบไปแล้วพี่น้อง ถือว่าเป็นผู้คร่ำหวอดเป็นครู
ค่ะ
ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำมานี่โอ้โดนโดนแล้วแล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน ไว้ให้กับ พวกเฮาได้เบิ่งนี่ถือว่าเป็นที่ประจักษ์วันเถาะ
อ้าวเรียกว่า หลายๆคนก็ให้ความฮักความเคารพสำหรับครูเอเนาะพี่น้องเนาะเป็นครูที่มากกว่าคำว่าครูว่าซั่นเถาะอ่ะจังสั่นเนาะพี่น้องเนาะก็รอลุ้นสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์งวดที่มานี่ รางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่ไหนจะเป็นของพ่อกานต์ชัยหรือไม่ แต่ว่าถ้ารางวัลที่หนึ่งมาก็คือนี่ล่ะ FC แฟนคลับทางภาคใต้เลยเพพานหัวหินประจวบแม่นบ่หัวหินนี่ประจวบแม่นบ่
ประจวบหัวหินนี่
ประจวบแม่นบ่อ่ะก็รอติดตามเลยจะได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะบ้านครูเอถ้ารางวัลที่หนึ่งมาตรงกับเลขของพ่อกานต์ชัยว่าซั่นเถาะบ่แม่นธรรมดาแพ้ผาน
เนี่ย
เอาลงก็เป็นตาเอาลงตัว30 ล้านพุ่นแหมแม่นบ่
โอ้ยถ้าข่อยสองใบข่อยก็สิเอาลงคือกันเด้นี่
แม่นบ่
เออข่อยก็สิซื้ออยู่คือกันล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอา
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้วันที่ 8วันที่ 8
8บ่ 8 วันหยัง
วันที่8วันจันทร์ตรงกับวันจันทร์
จันทร์ 8 จันทร์9อังคาร10พุธบ่ 11พฤหัส12ศุกร์13เสาร์14อาทิตย์15จันทร์16อังคารวันอังคารเป๊ะ
เป็นหยัง
ลงล็อก
ลงหลอกแนวใด
หืม
ลงหลอกแนวใด
วันอังคารเพิ่นว่าเลขสิมี2 2มาแท้ๆ
ขอไว้นำถกให้ผ่านเจ้า
หืม
ตั้งแต่ซื้อถือยังบ่ได้เอาซื้อเลขถือยังบ่ได้3113งวดอันลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ะพยาผาน
อืม
ออกลางบ่พยาผานไปซื้อบน
แม่น
แม่นบ่ ซ้ำนั่นล่ะดวงคนเฮา
อ๋อเขาบ่ได้ซื้อให้ถือเด้ข่อยซื้อเพียกออกให้ FC ถือ
โอ้ซื้อเพียกออก
แม่น
ซื้อดักไว้โอ้ยน้องอ่อนซ่อนความ
แม่น 2 มา
อ่อนซ่อนความเสียสละของพญาคำผาน <laughs> จังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาฝากพี่ต้นน้องขอให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สู่คนเดินทางกลับที่สารคามด้วยความ
เออ
ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพเห็นเพิ่นไปเต็มขั้นรถหนึ่งพญาผาน
โดยเฉพาะทีมงานรถตู้ว่ากันว่าระยะทางกว่า 700กิโลเมตรพี่น้อง
ค่ะค่ะ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางถึง จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพบรรยากาศกับฝนตกพญาผาน
ครับน้ำท่วมหลายๆพื้นที่
อ่อนซ่อนคลิปนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วงแบงค์พันออกมานี่โอ้ยพญาผาน
อืม
ในคลิปของพ่อกานต์ชัยติคนเบิงแสนกว่าพี่น้อง คนเบิงแสนกว่า10 ชั่วโมง
โอเค
สุดยอดอีหลีอ่ะ
ครับอ่ะ
จังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มันหมานนะ